สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็เดี๋ยวเราจะ มาปาดนะครับ กระโปรงนะครับท้ายลูกสูบนะเพราะว่า เหตุผลที่จะต้องปาด ช่วงนี้นะครับ ช่วงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ เพราะว่า รถที่ทำชักมาหรือว่าก้านสั้นหรือว่าอะไรเงี้ย มันจะไปติด ท้ายกระโปรงนะครับ ถ้าสังเกตดีๆนะครับ มันจะ เวลาเราประกอบลูกสูบนะครับ คือในงาน modify มันจะ เวลาเราใส่นะครับ ช่วงจังหวะเนี้ยครับ เนี่ยจังหวะนี้นะครับ มันจะชนนะครับ เนี่ย จังหวะนี้แหละ มันจะชนนะครับ มันจะชนลูกสูบเนี่ย มันจะชนบริเวณนี้ครับ เนี่ย ตรงข้ามกันกับสลักนะครับ มันจะชนนะครับ เวลาเราหมุนนะครับ ก่อนที่ประกอบรถที่มีชักนะครับ พยายามสังเกตดูนะครับ มันจะชนบริเวณนี้นะครับ บริเวณนี้แล้วก็กระโปรงตรงนี้นะครับ ก็ส่วนใหญ่นะครับ ก็ต้องมาหลบนะครับ มาเว้านะครับ เดี๋ยวเอาตัวที่เว้าให้ดู ก็ เนี่ยครับ อย่างตัวนี้มีการเว้ามานะครับ เนี่ยมันจะเว้าเพื่อหลบ ไอ้ข้อเหวี่ยงนะครับ ประมาณนี้ นี่ครับ จะหลบ เว้ามาประมาณนี้นะครับ ถ้าของที่ยังไม่หลบมันก็จะลักษณะก็ประมาณนี้นะครับ เราต้องหลบนะครับ ไม่งั้นถ้าประกอบไปนะครับ ยังไงชนก็คือพังนะครับ ก็ ทีนี้เราก็มาหลบนะครับ จริงๆ วิธีการหลบมันก็มีหลายวิธีนะครับ ก็ จะขึ้นเครื่องมิลลิ่งก็ได้นะครับ หรือไม่ก็ ไอสว่านบอสเรานะครับหัวที่เปิด port นะครับ สามารถกอได้นะครับ ประมาณนี้กอหลบนะครับ ตรงเนี้ยสำหรับคนที่ ไม่มีเครื่องมือนะครับ ก็กอได้นะครับ ก็ สมัยแต่ก่อนผมก็กอไม่เจอปัญหาไม่อะไรนะครับ เราจะกอได้นะครับ แล้วก็เอากระดาษทรายนะเบอร์ละเอียดลูบคมมันนะครับ มันก็ใช้งานได้นะครับ อันนี้ก็สำหรับพวกรถที่ modify นะครับ ก็จะเป็นต้องหลบนะครับ พวก ยื่นชักนะครับก้านสั้นนะครับ มันก็จะชนนะครับ บริเวณนี้นะครับ เนี่ยประมาณนี้ทีนี้เดี๋ยวเรามาหลบ แต่ทีนี้ผมจะใช้เครื่องมิลลิ่งในการหลบนะครับ เดี๋ยวจะเปิดออโต้นะครับ เพราะว่าจะให้งานมันเนียนนะครับ ด้วยที่ผมไม่มีมือที่จะถือนะครับ มืออีกข้างหนึ่งก็ถือกล้องให้ทุกคนได้ดูกันนะวิธีการทำนะครับคร่าวๆ ตัวนี้ผมใช้ ไอตัวที่เป็นหัวแบ่งนะครับจับเอานะครับ ก็ตัด ท่อแป๊บนะครับ เพื่อเซฟลูกสูบไม่ให้มันเป็นรอยนะครับ รอบสุดท้ายแล้วนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ เนื้องานที่ได้นะครับ มันก็จะเรียบนะครับ มันจะโค้งเว้าประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวถอดออกมาให้ดูนะครับ งานก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็คงไม่มีอะไรนะครับ ก็มาหลบท้ายลูกสูบนะครับ หรือกระโปรงลูกสูบนะครับ ปาดนะครับ เพื่อที่จะหลบข้อเหวี่ยงนะครับ ให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ สำหรับคนที่ยังไม่เคยเห็นว่าเขาหลบกันประมาณไหนนะครับ ก็ว่างๆก็มาทำให้ทุกคนได้ดูกันดูเล่นๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ วันนี้ก็ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้เจอกันคลิปหน้า เดี๋ยวมีอะไรใหม่ๆ เดี๋ยวจะมาอัปเดตถ่ายคลิปถ่ายวิดีโอให้ทุกคนได้ดูกันเป็นการแก้เครียดเล่นๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ยังไงก็สวัสดีนะครับทุกคนนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ